สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลาห้าสี่นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาค่าของ x ที่มากกว่า ศูนย์ ที่ทำให้ หนึ่ง บวก หก ส่วน หนึ่ง บวก x บวกกับ สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x กำลังสอง บวกกับ ยี่สิบแปด ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x กำลังสาม บวกไปเรื่อยๆ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สี่ โอเค ข้อนี้นะครับ พอพี่แบงค์เห็นเนี่ย เราเห็นว่าลำดับข้างล่างเนี่ย มันคือเลขาคณิตใช่ไหมครับ พอคูณด้วย หนึ่ง บวก x ข้างเข้ามา พี่แบงค์ก็เลยลองเช็คดูว่าข้างบนเนี่ยมันใช่อนุกรม เอ จี หรือเปล่า ปรากฏว่าตอนนี้ตัวนี้ห่างกัน ห้า อยู่ใช่ไหมครับ ตัวนี้ห่างกันเท่าไหร่เอ่ย เก้า ตัวนี้ห่างกัน สิบสาม ปรากฏว่าชั้นแรกเนี่ยยังไม่ใช่ แต่พอชั้นถัดมามันห่างกัน สี่ ถูกปะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอนุกรม เอ จี สอง ชั้น คราวนี้ก็น่าจะสบายๆละ รู้ไอเดียแน่ๆว่าจะทำยังไง แต่ว่าดูจากตัวแปรแล้วอาจจะยุ่งนิดนึงนะครับแบงค์บอกว่าโอเค มาตั้งตามปกติพื้นฐานของเรานะครับ เราใช้เป็น ยี่สิบเจ็ด ส่วน สี่ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวก หก ส่วน หนึ่ง บวก x บวกกับ สิบห้า ส่วน หนึ่ง บวก x ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ ยี่สิบแปด ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x ทั้งหมดกำลังสาม นะครับ บวกไปเรื่อยๆ เก็บตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่ง โดยปกติหลักการทำอนุกรม เอ จี นะครับ ก็คือให้คูณด้วยตัว r ตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวก็วางเยื้อง โอเค ถ้าพี่แบงค์คูณตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สี่ เอ่อ ถ้าพี่แบงค์ยังไม่อยากจะคิดนะครับ พี่แบงค์ติดไว้ว่าเป็น หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก x อยู่ โอเคนะครับ แล้วมีค่าเท่ากับตัวนี้วางเยื้องเข้าไปก็กลายเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x อย่าลืมเรื่องของการวางเยื้องนะครับ แล้วตัวนี้ก็กลายเป็น หก ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x ทั้งหมดยกกำลังสาม บวกไปเรื่อยๆ เป็นสมการที่สอง นะครับ ถ้าพี่แบงค์จับสมการที่หนึ่งตั้งลบด้วยสมการที่สอง จะเหลืออะไรครับ สามารถดึง ยี่สิบเจ็ด ส่วน สี่ ออกได้ถูกไหมครับ แล้วก็เหลือเป็น หนึ่ง ลบด้วย หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก x แล้วก็มีค่าเท่ากับ อันนี้เริ่มวางได้ไม่ตรงเนาะ ขอโทษที โอเค ขยับเข้ามาหน่อยนึง ตัวนี้คือ หนึ่ง แล้วก็บวก ตัวนี้ลบกันออกมานะครับ เอาสมการที่หนึ่งลบด้วยสมการที่สอง เหลือด้วย ห้า ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x บวกกับตัวนี้เอา สิบห้า ลบ หก ก็เลยกลายเป็น เก้า ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x กำลังสอง แล้วก็บวกกับ ยี่สิบแปด ลบ เอ่อ ลบด้วย สิบห้า ก็เลยกลายเป็น สิบสาม ส่วนด้วย หนึ่ง บวก x กำลังสาม บวกไปเรื่อยๆ เป็นสมการที่สาม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเป็นอนุกรมสองชั้น เราก็เอาสมการที่สามนะครับ คูณด้วย r อีกทีหนึ่งก็คือคูณด้วย หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก x อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยกลายเป็น ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ คูณกับหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x คูณกับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x นะครับ แล้ววางเยื้องลงมาเหมือนเดิมคือหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x บวกกับห้าส่วนด้วยหนึ่งบวก x บวกกับเก้าส่วนด้วยเอ่อขอโทษครับเมื่อกี้ห้าต้องเป็นส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง เก้าตัวนี้ต้องหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสาม ไปเรื่อยๆเป็นสมการที่สี่ ทีนี้เราจับสมการที่สามกับสมการที่สี่ลบกันอีกทีนึง นะครับ จับสมการที่สามลบกับสมการที่สี่ เราก็ดึงยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ตัวนี้ออกมาได้ นะครับ แล้วตัวข้างในเนี่ยมันก็เลยเหลือสองตัวนี้ลบกัน มันคือหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x นะครับลบอยู่กับ วงเล็บเปิดหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x คูณอยู่กับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x โอเค ทีนี้ ตอนนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับอะไรบ้างหนึ่งตัวนี้โดนลากลงมาอยู่ตัวแรก แล้วถ้าเอาสองตัวนี้ลบกันมันก็เลยกลายเป็นสี่ส่วนด้วยหนึ่งบวก x ถ้าเอาสองตัวนี้ลบกันมันก็เลยกลายเป็นสี่ส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง และเช่นเดียวกันถ้าเอาตัวนี้ลบกันมันกลายเป็นสี่ส่วนด้วยหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสาม ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราเห็นชัดเจนแล้วไหมครับว่า ตัวเฉพาะชุดข้างหลังตัวนี้ มันเป็นอนุกรมเลขาคณิตปะครับ ถูกไหมครับเพราะว่ามันคูณด้วยหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x เข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เพียงบอกว่าหนึ่งบวก โอเค มาทวนสูตรฝั่งขวามือกันหน่อยละกันอนุกรมเลขาคณิตนะครับ อนุกรมเลขาคณิตเป็นไงบ้างเราบอกว่า เอส เอ็น ของอนุกรมเลขาคณิตแบ่งออกมาเป็นสองกรณีเป็น เอ หนึ่ง คูณหนึ่งลบ r ยกกำลัง n ส่วนด้วยหนึ่งลบ r เมื่อ r ไม่เท่ากับหนึ่ง แต่จะเท่ากับ n คูณ เอ หนึ่ง เมื่อ r มีค่าเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าเป็น s infinity จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r เมื่อ r มีค่าอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับมันเป็นอนุกรม infinity เพราะมันมีจุดๆๆดังนั้นใช้เป็นสี่ส่วนด้วยหนึ่งบวก x หารด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ทีนี้ฝั่งขวามือล่ะพี่แบงค์จะคิดเลขยังไงดี ดูนะครับหลักการคิดของพี่แบงค์คือ ตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ตัวนี้ ถ้าเอาหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กระจายเข้ามาแล้วเปิดวงเล็บเครื่องหมายลบด้วยมันกลายเป็นลบหนึ่งส่วนนี้หนึ่งบวก x แต่กลายเป็นบวกหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะครับก็คิดสองข้างไปพร้อมๆกันแล้วกันนะตัวนี้ก็คือยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ อ่าโอเคถัดมาตัวนี้คือ หนึ่ง ลบด้วยสองส่วนด้วยหนึ่งบวก x ถูกไหมครับแล้วบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสอง อีกฝั่งหนึ่งล่ะ ตัวนี้มันคือกลายเป็นหนึ่งบวกด้วยสี่ส่วนด้วยหนึ่งบวก x ฝั่งนี้ทำคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็นหนึ่งบวก x ลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก x อย่างนี้อยู่ นะครับ ทีนี้ฝั่งนี้คือกลายเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนสี่นะครับ เอาคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็นหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสอง นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสองลบกับสองคูณด้วยหนึ่งบวก x แล้วก็บวกกับหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกด้วย สี่ส่วนด้วยหนึ่งบวก x ส่วนด้วย หนึ่งลบหนึ่งทิ้งไปกลายเป็น x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x นะครับ โอเคถัดไป นะครับคิดเลขต่อตัวนี้คือยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ คูณกับกระจายวงเล็บออกมากลายเป็นหนึ่งบวก สองเอ็กซ์ บวก x กำลังสองกระจายลบสองก็กลายเป็นลบสองลบ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง หารด้วยหนึ่งบวก สองเอ็กซ์ บวก x กำลังสอง มีค่าเท่ากับหนึ่งบวก ตัวนี้เนี่ยถ้าเรากลับเศษซ้อนนะครับข้างล่างก็คือคูณด้วยหนึ่งบวก x ส่วนด้วย x อย่างนี้อยู่ ดังนั้นนั่นหมายความว่าหนึ่งบวก x ตัดกับหนึ่งบวก x ตัวนี้ไป ฝั่งนี้กลายเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนสี่คูณอยู่กับรวมพจน์นะครับ x กำลังสองลบ x กำลังสองหายกันไป หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสองตัดกับลบสองหายกันหมดไปดังนั้นข้างบนจึงเหลือแค่ x กำลังสองเฉยๆข้างล่างก็คือหนึ่งบวก สองเอ็กซ์ บวก x กำลังสอง นะครับทีนี้ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นทำคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็น x บวกสี่ส่วนด้วย x เดียว โอเคนะครับเริ่มใกล้ความจริงละ โอเคทีนี้เพียงขอเอาพื้นที่ฝั่งนี้มาทำต่อแล้วกันเนาะขอลบสูตรนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราทำมาปั๊บ เราได้มาว่าถ้าคูณ ถ้าคูณไขว้ขึ้นมานะครับ มันกลายเป็นสี่คูณกับยี่สิบเจ็ด x กำลังสอง มีค่าเท่ากับ อ๋อขอโทษครับ อ่าไม่ถนัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้คูณไขว้จากบรรทัดนี้ก่อนละกันก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ด x กำลังสองคูณ x มีค่าเท่ากับ x บวกสี่ คูณอยู่กับสี่วงเล็บหนึ่งบวก สองเอ็กซ์ บวก x กำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ฝั่งซ้ายมือกลายเป็นยี่สิบเจ็ด x กำลังสาม แล้วฝั่งขวามือละครับเพียงดึงสี่ทิ้งไว้ก่อน แล้วเอา x บวกสี่กระจายเข้าไปนะครับ x เข้าไปตัวแรกคือ x เดียว ถัดมาคือ สอง x กำลังสองนะครับ ก็คือเอา x ไปคูณ สอง x ถัดมาเอา x ไปคูณ x กำลังสองก็กลายเป็นบวก x กำลังสาม ถัดมาเอาบวกสี่กระจายเข้าไป ก็กลายเป็นบวกสี่ บวก แปด x บวก แปด x นะครับ แล้วก็บวก สี่ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด x กำลังสาม เท่ากับสี่ วงเล็บข้างในก็กลายเป็น x กำลังสาม บวก หก x กำลังสอง บวก กี่ x ครับ บวก หก x กำลังสองไปละ แล้ว แปด x บวกกับ x เดียวก็เลยกลายเป็น เก้า x ถูกไหมครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ก็กลายเป็น เก้า x แล้วก็เหลือบวกสี่อยู่ข้างหลัง โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด x กำลังสาม คูณสี่กระจายเข้าไปนะครับ กลายเป็น สี่ x กำลังสาม บวก ยี่สิบสี่ x กำลังสอง บวก สามสิบหก x แล้วก็บวกกับ สิบหก ย้ายข้างกลับมาอยู่ข้างซ้ายให้หมดนะครับ ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบสาม x กำลังสาม ลบ ยี่สิบสี่ x กำลังสอง ลบ สามสิบหก x แล้วก็ลบ สิบหก เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นตัวนี้คือ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็หารสังเคราะห์ถูกไหม ลบ ยี่สิบสี่ ลบ สามสิบหก แล้วก็ลบ สิบหก ใช้เลขอะไรดีเอ่ย ลองเลขที่เป็นเลข ถ้าหารสังเคราะห์เราใช้เลขหนึ่งได้ไหมครับ ในที่นี้คือถ้าทุกๆตัวบวกกันแล้วได้ศูนย์ให้ใช้หนึ่ง ซึ่งปรากฏว่ามันไม่ได้ ทีนี้ใช้ลบหนึ่งได้ไหม ถ้าจะใช้ลบหนึ่งแปลว่าต้องผลบวกของพจน์คู่กับผลบวกของพจน์คี่ต้องเท่ากัน ปรากฏว่าผลบวกของพจน์คี่เนี่ยมันได้ลบสิบสาม แต่ผลบวกของพจน์คู่มันได้ลบสี่สิบก็ใช้ไม่ได้อีก ดังนั้นแปลว่าคงจะใช้หนึ่งกับลบหนึ่งไม่ได้แน่ๆ พี่แบงค์เลยมาลองที่เลขสองอะนะครับ เอา ยี่สิบสาม สองคูณยี่สิบสาม กลายเป็น สี่สิบหก จับบวกกันได้เท่าไหร่ครับ ลบยี่สิบสี่กับสี่สิบหก ก็เหลือ ยี่สิบสอง ถูกไหมครับ เอาสองคูณยี่สิบสองได้ สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น สี่สิบสี่ ลบสามสิบหก ก็เหลือ แปด สองคูณแปดได้ สิบหก ก็เลยได้ศูนย์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์แยกตัวประกอบออกมา มันคือ x ลบสอง คูณกับ ยี่สิบสาม x กำลังสอง บวก ยี่สิบสอง x บวก แปด แล้วมีค่าเท่ากับศูนย์อยู่ ดังนั้นตัวนี้นะครับ ถ้าโอเค ถ้าใครมาใช้ลบ b เพื่อที่จะหาคำตอบนะ เดี๋ยวพี่แบงค์ขอพื้นที่ข้างซ้ายมือนิดนึงละกัน เดี๋ยวจะทำลบ b ให้ดูนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้ x ลบสองเท่ากับศูนย์หรือ ยี่สิบสาม x กำลังสองบวก ยี่สิบสอง x บวก แปด เท่ากับศูนย์ ตอนนี้ก็เลยได้ x เท่ากับสองมาครั้งหนึ่ง หรือตัวนี้ก็ต้องไปใช้ลบ b ปรากฏว่าถ้าใช้ลบ b ไปเนี่ย ในรูทนะครับ มันจะติดลบนะครับ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ถ้าลองดูแล้วนะครับ ก็คิดเลขธรรมดา ยี่สิบสองกำลังสองได้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ สี่คูณยี่สิบสาม แล้วเดี๋ยวคูณด้วยแปดเนี่ย มันคือ สามสิบสองคูณยี่สิบสามอะครับ ซึ่งเห็นเห็นว่ามันมากกว่า ยี่สิบสองคูณยี่สิบสอง แน่ๆ ดังนั้นในรูทติดลบใช้ไม่ได้ คำตอบที่ได้ออกมาก็เลยบอกได้ว่า x มีค่าเท่ากับสอง ดังนั้นในข้อนี้นะครับ ก็แบงค์บอกเลยว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นข้อแค่คิดเลขถึกๆเฉยๆนะครับ แต่ว่า ถ้าบางคนอาจจะทำให้เกิดประโยชน์นิดนึง อาจจะบอกว่าตัวนี้เขียนอยู่ในรูปของแค่คำว่า r ก่อน เหมือนติดตัวแปรไว้เฉยๆ แล้วยังไม่อยากคิดเลขอะครับ ก็อาจจะทำงานได้เร็วขึ้น แต่ข้อนี้นะครับสรุปก็คืออนุกรม เอ จี สองชั้น ใช้คูณวางเยื้องสองรอบ ตอบสอง โอเคนะครับ